6 เคล็ดลับในการดูแลผม เคล็ดลับที่ 1 นั่นเองนะคะเกี่ยวกับการสระผม จริงๆแล้วเราควรจะสระผมอย่างน้อยทุก 1-2 วันนะคะ การสระผมเนี่ยคือการชะล้างทำความสะอาดหนังศีรษะนะคะ ก็แล้วแต่ความมันของหนังศีรษะของเรานั่นเองนะคะ เคล็ดลับที่2นะคะก็คือการเลือกแชมพูนั่นเอง ควรจะเลือกแชมพูตามสภาพเส้นผมของเรานั่นเอง หรือสภาพปัญหาของหนังศีรษะ แต่มีข้อยกเว้นนิดนึงนะคะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับผมเส้นเล็กผมบางนะคะ ผมแห้งเสียด้วย หลีกเลี่ยงการใช้แชมพูสำหรับผมเสียนะทำให้การที่มาสระผมในคนที่มีผมเส้นเล็กลีบแบนอยู่แล้ว แล้วก็มีแบบผมบางอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้ผมยิ่งแบบลีบแบนและดูบางไปใหญ่นะคะ เคล็ดลับข้อที่3นะคะก็คือการเลือกครีมนวดผมนะการใช้ครีมนวดผมให้ใช้ทุกครั้งหลังสระผมนะคะ เพราะว่าครีมนวดผมเนี่ยจะมีส่วนผสมที่จะไปเคลือบเส้นผมเอาไว้นะคะ ช่วยปกป้องเส้นผมทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น สภาพผมก็จะดีขึ้นได้นะคะ ก็มาถึงเรื่องของการทำให้ผมแห้ง เวลาเราสระผมเสร็จการเช็ดผมเนี่ยมีส่วนสำคัญ การเช็ดผมควรจะแบบซับนะคะ การที่แบบเราขยี้ขยี้ขยี้หัวแบบนี้ให้แบบผมแห้งไม่ควรทำเขาบอกว่าการที่เราแบบซับเนี่ยจะดีกว่า เพราะมันจะไม่ทำให้ผมพันกัน แล้วก็เป่าผมสามารถใช้ไดร์เป่าผมได้นะคะ แต่ว่าต้องใช้อุณหภูมิต่ำนะ ใช้อุณหภูมิห้องก็ได้ เราก็หลีกเลี่ยงการใช้ลมร้อนนะคะ ร้อนมากๆในการเป่าผม เคล็ดลับที่ 6 คือการเลือกหวีค่ะ หวีผมไม่แนะนำให้หวีผมตอนผมเปียก เพราะว่ามันจะทำให้ผมขาดได้ง่าย แล้วเทคนิคการหวีผมก็คือจะต้องหวีจากปลาย แล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆขึ้นไปถึงโคนผมนะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็คือเพื่อช่วยลดปัญหาการพันกันของผม แล้วทำให้เกิดการขาดของเส้นผมนั่นเองค่ะ